สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ 2 กุนซือผู้ยิ่งใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกครับ ที่ได้เป็นตำนาน Hall of Fame ของพรีเมียร์ลีกแล้ว นั่นคือเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์แซน เวนเกอร์ครับ เป็น 2 กุนซือที่ได้ รับรางวัลเข้าสู่หอเกียรติยศในครั้งนี้ก็ถือว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับทั้งคู่เลยนะครับแม้วันนี้เสียงผมอาจจะบี้บี้แบนๆไปหน่อยนะครับเป็นเพราะว่าเป็นไข้หวัดนะก็ทุกคนก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับกับฝุ่นแบบนี้อะไรแบบนี้สองคนนี้ถามว่าเหมาะสมไหมต้องบอกว่าไม่มีสิ่งใดไม่มีใครกล้าคัดค้านแน่นอนครับแต่หากย้อนไปในอดีต ทั้งสองเป็นกุนซือที่ได้รับการพิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนานอเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอาเบอร์ดีนครับทำอาเบอร์ดีนยิ่งใหญ่คว้าแชมป์เหนือกลาสโกเรนเจอร์เหนือกลาสโกเซลติกเข้ามาปลุกปั้นแมนยูใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวครับ กว่าจะคว้าแชมป์ FA ครับต่อชีวิตแล้วก็ทำให้ได้คุมทีมต่อจนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกได้สำเร็จโดยผสมผสานนักเตะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในทีมสองคนนี้มีความเหมือนกันหลายๆอย่างครับในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงระบบที่มันเน่าเฟะในสโมสรเฟอร์กูสันเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมที่มีนักเตะขี้เมาอย่างพอลแม็กกัดอย่างไบอันร็อบสันนอร์แมนไวไซด์ สุดท้ายเหลือแค่ไบอันร็อบสันครับส่วนอีก2คนที่ control ไม่ได้เขาก็ผ่องถ่ายออกไปสร้างทีมที่เชื่อฟังเขาโดยมีไบอันร็อบสันครับกลับตัวกลับใจครับแล้วก็เป็นกัปตันอยู่แล้วปรับนิดนึงแล้วก็กลายเป็นแกนหลักของทีมจนผสมผสานกับนักเตะที่มีพาคว้าแชมป์ในครั้งแรกได้แต่ตอนที่ดึงเอริกคันโตนาเข้ามาในทีมหลังจากนั้นก็ต่อยอดความสำเร็จยาวนานมีเอริกคันโตนาปั้นเด็กยุคใหม่ Class of 92 หมดชุดนี้มีชุดใหม่จากผู้เล่นที่ดูเหมือนจะไม่ดีก็ทำให้ทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับสำหรับอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพราะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง13 สมัย ไม่น่าจะมีใครแซงเขาได้อย่างน้อยก็ในช่วงเวลา 10-20 ปี 30 ปีหลังจากนี้ก็มันน่าจะยากมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นยังพาทีมแมนเชสเตอร์ก้าวไปคว้าแชมป์ ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีก2ครั้งครับในปี 1999 ครั้งหนึ่งแล้วก็ปี 2007-2008 อีกครั้งหนึ่งครับส่วนทางด้านของอาร์เซน เวนเกอร์ครับ เข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลด้วยเครื่องหมายคำถามกับประโยคที่พูดว่าอาร์แซน who หรือใครวะอาร์แซนจากนาโกย่าแกมปัสเอทีมจากเจลีกแน่นอนครับนักข่าวจากอังกฤษไม่รู้จักเขามาก่อนเลยไม่ใช่กุนซือที่มีชื่อเสียงในยุโรปมาก่อนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยคุมอยู่โมนาโกนะครับแล้วเคยเกือบจะได้คุมบาเยิร์นมิวนิกด้วยครับแต่ว่าสุดท้าย ชะตาชีวิตนั้นพลิกผันครับก็ไปว่างงานอยู่พักหนึ่งจนได้ไปทำทีมนาโกย่าแกมปัสเอทครับแล้วก็ได้คุมทีมอาร์เซนอลเปลี่ยนจากอาร์เซนอลครับ boring อาร์เซนอลฟุตบอลอันน่าเบื่อกลายเป็นอาร์เซนอลที่มีความ entertainment เล่นบอลไหลลื่นต่อบอลกันตามช่องสวยงามและสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมบางอย่างในสโมสร สิ่งที่ถูกละเลยมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการมีขนมในรถการดื่มต่างๆก็เริ่มค่อยๆปรับค่อยๆจูนนำวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาเข้ามาใช้แล้วก็ปรับปรุงอาร์เซนอลที่น่าเบื่อเป็นทีมที่เล่นดีสวยงามนำนักเตะหลายๆคนครับในแบบที่เรียกว่าเอามาปั้นปั้นดินเป็นดาวหลายคนเลยทีเดียวครับปาทริก เวเอล่า นิโคลัส เอเนลกา เอมานูเอล เปอร์ตี หรือกระทั่งคนที่เล่นไม่ดีจากที่อื่น แต่เมื่อมาอยู่ในมือเวนเกอร์กลายเป็นนักเตะที่ดีอย่างเทลลี่ อองลีครับตอนอยู่กับยูเวนตุสนั้นกลายเป็นนักเตะที่เกือบจะหลุดจากวงโคจรไปแล้วพอมาอยู่กับเวนเกอร์เขาปั้นใหม่จากปีกเป็นกองหน้าและเป็นสุดยอดกองหน้าเป็นตำนานของอาร์เซนอลไปเลยเดนิสเบอร์แคมป์ครับตอนนั้นมาอยู่กับทีมก่อนที่เขาจะเข้ามาคุมยังปรับตัวได้ก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่พออาร์แซน เวนเกอร์มาเขากลายเป็นจุดศูนย์กลางของทีมเบอร์แคมป์คือแกนหลักของทีมคือแกนหลักในเกมรุกผู้สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามให้กับทีมแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีก3ครั้งมีเบอร์แคมป์เป็น key ทั้งหมดแม้ว่าครั้งสุดท้ายนั้นเริ่มจะโรยลาแล้วแต่ก็มีประโยชน์ทุกครั้งแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องชื่นชมอาร์แซน เวนเกอร์ครับที่ผสมผสานทุกอย่างอย่างลงตัว เป็นผู้จัดการทีมคนเดียวที่ทำให้ทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายถ้วยพรีเมียร์ลีกสีทองอยู่ที่สโมสรและก็ยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน สมเหตุสมผลครับที่2กุนซือคนนี้จะได้เป็น2กุนซือ2ผู้จัดการทีมที่ได้รับความนับหน้าถือตาในวงการลูกหนัง นะครับก็ เหมาะแล้วที่เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศครับก็ไม่มีอะไรให้คัดค้านส่วนใครคิดเห็นอย่างไรครับมีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็อาร์แซน เวนเกอร์พูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้นะครับและนี่คือเรื่องราวของ2กุนซือคนนี้กับ Sport Bar ต้องขอลาไปก่อนกับคลิปนี้เรื่องราวของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและอาร์แซน เวนเกอร์สวัสดีครับ